สวัสดีครับแฟนคลับเซียวปุ๊กท่านนะครับ Prediction สำคัญน้อยกว่า Asymmetry นะครับ นี่คือลำดับความสำคัญทางการเทรดที่มือใหม่จำเป็นต้องทำความเข้าใจนะครับ ถ้าคุณอยากจะปั้นพอร์ตให้เติบโตสม่ำเสมอนะครับ ไอเดียผมได้มาจากเป็นทวีตคุณมาริออสตามาทูดิสนะฮะ คนนี้ก็เป็นนัก swing trade ที่มีผลงานโดดเด่นมากครับ ปั้นพอร์ตปีหนึ่งเนี่ยโตถึง สองร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ จัดว่าเก่งมากนะ แล้วก็ผมชอบที่เขามีระบบเทรดที่มันมันไม่ไม่กดดันทางจิตใจนะ คือเขาใช้ระบบเทรดที่มี win rate อยู่ที่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่นะฮะคิดผิดเขาเสียหนึ่งครับ คิดถูกเขาได้ห้าขึ้นไปครับ ระบบของเขานั้นไม่หวั่นไหวนะ แม้จะเจอ losing streak ห้าหก ครั้งเฉยๆครับ เขายังคงเทรดตามระบบได้ เขาไม่มีการเทรดแก้แค้นครับ เขาแค่ทำตามระบบไปแล้วก็รอให้ Big Winner ทำงานครับ พอเขามี Big Winner ทำงานนะ พอร์ตเขาก็จะเติบโตระดับที่นี้ง่ายๆครับ ผมเคยทำคลิปนะ การเทรด สาม ครั้งแรกเขาตัดขาดทุนนะ เสีย สาม อาร์ รวมกันนะ แต่ครั้งที่สี่ครับ ได้ Big Shot ขึ้นมาได้ Big Winner นะ ได้ แปด อาร์ ครับ เทรด สี่ ครั้งตัดขาดทุน สาม ครั้ง เสีย สาม แต่ถูก หนึ่ง ครั้งได้ แปด ครับ cover เลย แบบนี้ครับ เขาบอกว่าระบบเทรดแบบนี้แหละทำให้เขานั้นไม่ FOMO ไม่ revenge trading ครับ แล้วก็ไม่ overtrade ครับ ก็แค่ทำตามระบบไปนะนี่แหละ คือลักษณะของการเทรดที่มันตรงกับหนังสือ Trading in the Zone ครับ เนี่ยครับ แค่ลงมือทำตามระบบครับ เพราะเขาเชื่อมั่นว่าระบบเขานั้นน่ะ ยังไงซะ คิดผิดเขาเสียน้อยก่อน แต่พอคิดถูกครั้งเดียวนะ cover ที่ตัดขาดทุนเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ นี่คือสิ่งที่เขาบอกว่าเป็น key สำคัญที่ทำให้เขาปั้นพอร์ตเติบโตมหาศาล แล้วก็เทรดแบบไร้อารมณ์ครับ ไม่ต้องมีอารมณ์เกี่ยวข้องครับนะ เพราะว่าเขาแค่ทำตามระบบครับ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่ามันเป็น mindset เป็นลำดับความสำคัญที่คุณมือใหม่ทุกคนนะต้องเปลี่ยนให้ถูกต้องครับ คืออะไรครับ เปลี่ยนมุมมองจากต้องเดาให้ถูก ไปเป็นเทรดในแบบที่ทำตามระบบครับ จัดโครงสร้างการเทรดให้ถูกต้องครับ แม้จะผิดบ้าง แต่ถ้าคิดผิดเสียน้อย คิดถูกได้มากกว่า นั่นแหละครับ ได้กำไร เติบโต แน่นอนฮะ นี่ครับ นี่คือสิ่งที่ตรงกับผมตั้งชื่อว่า prediction เนี่ยนะ อย่าให้ความสำคัญกับการ prediction เลยครับ เพราะ prediction นั้นเป็นการโฟกัสผลลัพธ์ เราต้องการถูกทุกครั้งไง เราจึงให้ความสำคัญกับ prediction แต่ asymmetry นั้นเป็นการทำตามกระบวนการครับ โฟกัสกระบวนการครับ การโฟกัสผลลัพธ์กับโฟกัสกระบวนการนั้นอ่ะเป็นสิ่งที่มือโปรกับมือสมัครเล่นมองต่างกันนะ มือสมัครเล่นที่แพ้ซ้ำซากมักจะโฟกัสที่ผลลัพธ์ เขาจึงให้ความสำคัญกับการ prediction ตรงข้ามกับมือโปรนะฮะ เขาให้ความสำคัญกับกระบวนการครับ เขาจึงโฟกัสที่ asymmetry ครับ คืออะไรครับ ทำตามระบบครับ ระบบที่คิดผิดเสียน้อย คิดถูกได้มากกว่าหลายเท่าครับ แค่ทำตามระบบไป นี่แหละครับ คือ mindset สำคัญ คือลักษณะของนักเทรดที่อยู่ในโซนครับ ตรงตามหนังสือ Trading in the Zone นะฮะ ดังนั้นนะครับ คุณลองเปลี่ยนนะ คลิปนี้จะเชิญชวนท่านเปลี่ยนครับ เปลี่ยนการโฟกัส จากการที่มือใหม่ทุกคนโฟกัสที่ prediction ย้ายมาโฟกัสที่ asymmetry ซะ แนวทางนะฮะ บอกตัวเองใหม่ครับว่า ไม่มีใครที่จะสามารถทำนายอนาคตได้ถูกทุกครั้งครับ เพราะว่าผลลัพธ์ของการเทรดนั้นเป็นแบบสุ่มครับ มีโอกาสคิดผิดได้เสมอครับ อย่างภาพนี้ฮะ ตารางนะ กรณีที่คุณเทรดด้วยหน้าเทรดเดียวครับนะฮะ เทรดหกครั้งเนี่ย มันยังมีความผิดพลาดนะฮะ คุณสมมติคุณเทรด breakout แล้วกันนะ เทรด breakout หกครั้งเนี่ย คุณเจอ false breakout ไป สี่ ครั้ง แต่คุณเสีย คุณยอมเสียต่อครั้ง หนึ่ง อาร์ เนี่ย รวมกันคุณเสียลบสี่ แต่คิดถูกแค่สองครั้งครับ คุณได้ครั้งหนึ่ง แปด อาร์ ครั้งหนึ่ง ห้า อาร์ กำไรได้มา cover ตัดขาดทุนแล้วมีเงินเหลือครับ นี่ครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าเป็น asymmetry ครับ อย่าพยายาม prediction ครับ ถ้าคุณ prediction คุณจะมีอคติมีความโน้มเอียงไปที่คาดหวังต้องชนะทุกครั้งครับ เชื่อนะครับ คนที่เรียนรู้เรื่องการทำนายอนาคตเนี่ยนะว่าราคาต้องไปถึงนั่น ราคาต้องวิ่งแน่ ต้องชัวร์ต้องชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เละทุกคนครับ เพราะอะไรครับ พอตลาดไม่เป็นไปตามความคาดหวัง พูดง่ายๆ ถ้าคุณ prediction ว่ามันต้อง break out แน่นอน พอมัน false break out ขึ้นมา คุณจะทำใจตัดขาดทุนไม่ได้ คุณจะบริหารความเสี่ยงไม่ได้ คุณจะไม่สามารถจำกัดความสูญเสียที่ หนึ่ง อาร์ ได้ครับ ดังนั้น prediction คือตัวทำลายการเทรดครับ ตลาดเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนครับ ที่สำคัญคือมนุษย์ไม่ใช่ผู้วิเศษครับ เซียนหุ้นเซียนนักเทรดก็ไม่ใช่ผู้วิเศษครับ เขาก็เดาเหมือนกันครับ แต่เขาเดาโดยบนพื้นฐานของการ ทำตามระบบ แตกต่างจากมือใหม่ว่ามันต้องใช่มันต้องชัวร์นะนั่นแหละครับ ใครก็ตามนะที่มองว่าตลาด หรือ ตำราหรือศาสตร์ของการทำอนาคตมันใช่ต้องชัวร์นะ เจ๊งทุกรายครับ ดังนั้นยอมรับซะว่า Prediction ไม่ใช่กุญแจสู่ความสำเร็จครับ การทำนายอนาคตนั้น Prediction นั้นคือตัวทำลายอนาคตต่างหาก ตรงกันข้ามครับว่า Asymmetry ต่างหากครับ คือกุญแจสู่ความสำเร็จครับ เพราะว่า Asymmetry คือการบริหารการเทรดครับ จัดการกระบวนการครับ คิดผิด เสียหนึ่งครับ คิดถูกได้สามขึ้นไปหรือห้าหรือสิบเนี่ย แค่นี้ป่ะครับ แม้คุณจะมี win rate เพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คิดผิดคุณเสียหนึ่ง คิดถูกคุณได้ห้าขึ้นไปนะ โอ้โห สบายครับ เนี่ย อย่างภาพเนี่ยตารางเนี่ยชัดเจนฮะ คิดผิดเสียหนึ่งครับ คุณ losing streak เลย ขาดทุนติดต่อกันสามครั้ง คุณเสียแค่ สาม อาร์ แต่ผู้ชนะ หนึ่งเดียวโผล่มาครับ ได้ แปด อาร์ โอ้โห cover เลยครับ นี่ครับ นี่คือ Asymmetry ครับ ที่มืออาชีพเขาทำกันครับ เขาไม่สนใจทำนายอนาคตครับ เขาแค่ทำตามระบบ ผู้แพ้อ่อนแอก็แพ้ไปครับ ตัดขาดทุน ผู้ชนะ let profit run ไป กำไรได้มาแค่ตัวสองตัวนะ cover แล้วเหลือติดมือครับนะ แต่ถึงกระนั้นฮะ เรื่องของ Asymmetry นั้นไม่ใช่สิ่งที่ ใครก็ทำได้นะ คุณต้องมีระบบนะครับ คุณต้องมีโครงสร้างนะ แนวทางนะ คุณจะ หาหุ้นนะครับ หรือสินทรัพย์ที่ให้ Asymmetry Risk Reward ได้นั้น คุณต้อง รู้จักเลือกนะ Set up ครับ หน้าเทรดนะ หน้าเทรด สำหรับผมแล้วเป็นเรื่องง่ายมากครับ คุณสามารถหาได้ตามหนังสือทั่วไปนะ ไม่ว่าจะเป็น Cup with Handle ไม่ว่าจะเป็น Flat Base ไม่ว่าจะเป็น Flag ไม่ว่าจะเป็น วี ซี พี ไม่ว่าจะเป็น Undercut อะไรก็ตามนะครับ เรียนรู้ได้ครับ หาง่าย แต่ คุณจำเป็นต้องเลือกครับ เลือกเฉพาะ หนึ่ง หรือ สอง หน้าเทรดเท่านั้น setup ไม่ต้องมากครับ เลือกแค่ หนึ่งถึงสอง หน้าเทรด ใช้เท่านั้นครับ setup ได้แล้วเนาะ setup ที่ดีนะครับ คิดผิดเสียน้อยครับ ทำไมพี่มาร์คมีเวลาที่จึงจึง ชอบ วี ซี พี เพราะว่า วี ซี พี มันเป็นการแกว่งที่แคบลงแคบลงไม่ได้ครับ จุดก่อนที่ราคาจะพุ่งแรงนั้น มันจะมีขนาดความเสี่ยงเล็กมากครับ risk หนึ่ง แต่ ถ้าตัวนั้นเป็นผู้ชนะจริงนะ มันจะพุ่งแรงทันทีครับ สองสาม วัน ห้า วันเนี่ยได้แล้ว สาม อาร์ ขึ้นไปนี่แหละครับ คือประโยชน์ ทำไมพี่มาร์คจึงชอบหน้าเทรด วี ซี พี เพราะว่า risk cap ครับ risk เสียแค่หนึ่งแต่ reward ได้ สาม ขึ้นไปครับเนี่ยคุณต้องหาหน้าเทรดแบบนี้ครับนี่แหละ หน้าเทรดแบบ Asymmetry ครับ วี ซี พี คือตัวอย่างชัดเจนครับของหน้าเทรดแบบ Asymmetry ครับ จากนั้นครับ คุณจำเป็นจะต้อง เลือกหุ้นนะครับ ที่ มันพร้อมพุ่งนะครับ สำคัญนะครับ หน้าเทรดเดียวกันนะ ถ้ามันเป็นหุ้นในกลุ่มที่ตลาดไม่ชอบ หุ้นที่ธีมไม่ร้อนแรงนะครับ มันก็พุ่งอย่างอ่อนแอครับ แต่นะครับ หุ้นที่มันมีธีมร้อนแรงนะ หุ้นที่ตลาดชอบ หุ้นที่กำลังมี story ทุกคนอยากเข้าซื้อนะ แม้หน้าเทรดห่วยนะครับ คุณก็มีโอกาสได้กำไรไวนะฮะเพราะราคามันจะพุ่งแรงมากครับ แต่ต้องบอกว่า ผันผวนหนักมากนะ หุ้นที่มีธีมร้อนแรง หุ้นที่เก็งกำไรสูงๆนะ ผันผวนแรงมาก คุณจำเป็นต้องหา จุดซื้อที่มันเสี่ยงต่ำจริงนะ ต้องรอครับ อย่าสเปะสปะเข้านะ เพราะว่า โดยส่วนใหญ่ที่ผมเทรดหุ้นอเมริกานะ หุ้นที่มีธีมร้อนแรงมาราคา ราคา ราคาถูกครับ ราคาหลัก ราคาหลัก อ่า หลักไม่ถึง สิบ เหรียญก็มี ราคา สิบ เหรียญกว่าๆก็มีครับ แกว่งทีนะโห เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าคุณเข้าผิดจังหวะนะ เละนะฮะ ดังนั้นนะจำเป็นต้องรอจังหวะซื้อที่ดีครับ แล้วก็ มีการ ย่อย time frame มีการอ่าน price action มีการอ่าน volume มีการดู distribution มีการ accumulation ดูจุดซื้อที่มันเสี่ยงต่ำจริงครับ ต้องรอนะ แต่เชื่อผมนะครับว่า ถ้าคุณมีหน้าเทรดที่คุณใช้ประจำแค่ หนึ่งถึงสอง หน้าเทรด และคุณเลือกหุ้นที่มันธีมร้อนแรงจริงนะตลาดชอบ ตลาดมันจะหมุนฮะ อ่า ช่วงเนี้ยเดือนเนี้ยเป็นธีมนี่ว่าธีม A เว้ย แต่ธีม อี วี อ่ะ สมมติเดือนที่แล้วธีม อี วี เดือนนี้ธีมโดรนเว้ย เดือนต่อไปจะเป็นธีมของ Robo Taxi เดือนต่อไปเป็นเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยเป็นมันจะหมุนไปเลยครับ คุณยังไม่ต้องหา เอาเงิน ไปเข้าเทรดเฉพาะหุ้นที่มีธีมร้อนแรง เพราะธีมร้อนแรงดีมากำลังเข้าครับ เงินกำลังเข้าไปเก็งกำไรราคาจะพุ่งแรงมาก ถ้าคุณมีจุดซื้อเสี่ยงต่ำนะครับ risk หนึ่ง แต่ reward คุณได้ สามถึงห้า ภายในเวลาสั้นนะ ผมมั่นใจว่าการเก็งกำไรหรือการหมุนรอบคุณจะง่ายและไวขึ้นครับ ที่สำคัญนะครับ หุ้นเมกานะ ผมแนะนำนะ แนะนำแบบเปิดอกนะ ถ้าคุณอยากได้หุ้นที่มัน เหมาะกับการ เรียกว่า swing trade ดีๆนะ ไปหุ้นเมกาครับ ปัจจุบันเนี่ยนะบ้านเรานะ มีโบรกเกอร์ที่ให้เราสามารถเปิดพอร์ตนะฮะ เทรดหุ้นอเมริกาได้อย่างง่ายๆ แล้วก็เสียเงินไม่มากนะ แอปดามเนี่ยชัดเจนนะผมชอบมากนะ พายเนี่ยก็ดีฮะ คุณมีเงินเทรดเพียงแค่นะ ก็บอกขั้นต่ำแล้วไม่แน่ใจนะห้าสิบบาทแล้วไม่แน่ใจ คุณลองศึกษาดูแล้วกันนะเนี่ย ไม่ต้องเสียเงินระดับ ไม่ต้องมีเงินมัดจำเป็นเป็นแสนเหมือนก่อนนะฮะ แค่ ห้าสิบ บาท แค่ ห้าสิบ เหรียญนี่ก็เทรดได้แล้วฮะ เชื่อนะครับ ถ้าคุณต้องการเทรดหุ้นให้ได้ risk ต่ำ reward สูงนะ เป็นหุ้นอเมริกาครับ แล้วคุณจะพบแนวทางสว่างของการเทรดเลยครับอ๋อ การเทรดที่ควรจะเป็น มันควรเป็นแบบนี้นี่เองนะฮะนี่ครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมอยากแนะนำนะว่าเรื่องของการเทรดนั้นที่มือใหม่ควรโฟกัสนะ อย่าโฟกัส prediction นะ แต่ให้ความสำคัญกับ asymmetry ครับ ซึ่งเป็นการบริหาร risk reward ให้มันมีความไม่สมดุลครับ คิดผิดเสียหนึ่ง คิดถูกได้ ห้า ขึ้นไปนะ ผมมั่นใจว่าถ้าคุณมีระบบเทรดที่ให้แบบนั้น ซึ่งมันต้องผ่านการนะครับ ผ่านการคัดหุ้น ผ่านการเลือกหุ้นที่มันมีธีมร้อนแรงนะฮะ และคุณมีจุดซื้อที่เสี่ยงต่ำ แค่ไม่กี่ท่า หนึ่งสอง ท่านะ ผมมั่นใจว่าโลกเปลี่ยนนะฮะ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ